รอยยิ้มของป้าจำเนียรและครอบครัววันนี้ดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากที่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวที่ทางครอบครัวรอมานานกว่าห้าเดือนทันทีที่ได้รับเงินมาป้าจำเนียรรีบนำไปชำระหนี้สินที่ก่อนหน้านี้กู้มาเพื่อใช้เป็นต้นทุนในการปลูกข้าว
ดีใจมากเลย ที่ทราบข่าวเขาทอต่อโทรมา ก็รีบวิ่งไปตามหลานชาย แล้วก็มาใบใบประทวนไปส่งกัน ดีใจ บอกไม่ถูกเลย <laughs> ตอนนั้นได้มาแสนหกแล้วไปจ่ายเขายืมเข้ามาสองหมื่นแล้วก็มาจ่ายร้านปุ๋ยยาทุกอย่างอ่ะ ก็เหลือเงินอีกสี่หมื่น
สำหรับโครงการรับจำนำข้าวในช่วงเวลาเพียงสองปีครึ่งมีการใช้เงินไปแล้วไม่ต่ำกว่า เก้าจุดสามสี่ แสนล้านบาทซึ่งแบ่งเป็นเงินที่ใช้ในการรับซื้อข้าวในปีแรกคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน สามจุดสามหก แสนล้านบาทในปีที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สามจุดห้า แสนล้านบาท และในปีล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งจุดแปดหนึ่ง แสนล้านบาท ซึ่งเงินในส่วนนี้ถูกกำหนดกรอบวงเงินหมุนเวียนเอาไว้ที่ ห้าแสนล้านบาท ตามมติครม.ตั้งแต่เริ่มโครงการ โดยกำหนดกรอบวงเงินกู้ที่ใช้ในโครงการเอาไว้ที่ สี่จุดหนึ่ง แสนล้านบาท และใช้เงินหมุนเวียนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์อีก เก้าหมื่น ล้านบาท
นี่นะคะก็คือเงินของครอบครัวของคุณป้าจำเนียรหลังจากได้รับมาจากเงินโครงการรับจำนำข้าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งต้องหักทั้งหนี้ในระบบและนอกระบบนะคะ ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็เหลือเพียง สี่หมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งเงินจำนวนนี้คุณป้าจำเนียรต้องใช้จนกว่าที่ข้าวล็อตใหม่ที่เพิ่งหว่านไปจะออกมา ซึ่งทางครอบครัวก็หวังว่าตลอดระยะเวลากว่า ห้า เดือนจะใช้เงินจำนวนนี้พอเพียงค่ะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ธกส.ได้เร่งจ่ายเงินตามคิวใบประทวนที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้แล้วตามลำดับก่อนหลัง โดยเจ้าหน้าที่ธกส.จะออกใบสัญญาเงินกู้จำนำข้าวสำหรับคนที่มายื่นความจำนงขอรับเงิน จากนั้นวันรุ่งขึ้นทางธนาคารจะโอนเข้าบัญชี หรือให้มารับเงินสดที่สำนักงาน ซึ่งคาดว่าสาขาบางเลนที่จังหวัดนครปฐมจะจ่ายเงินให้ชาวนาได้ครบทุกรายภายในวันอังคารที่สามมิถุนายนนี้
ครับผมในส่วนของขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องติดต่อลูกค้าตามที่มีรายชื่อนะครับตามใบประทวนสินค้าที่ลูกค้าเอาเอาถ่ายเอกสารมาให้เราเนี่ยเราก็โทรศัพท์ไปนะครับเสร็จแล้วทางทางลูกค้าเนี่ยเขาก็จะถือใบประทวนนะครับฉบับนี้เนี่ยนะครับนำมาให้ที่ธกส ในใบประทวนก็จะมีสองใบก็คือเป็นใบประทวนสินค้ากับใบรับรองของคลังสินค้านะครับเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของเอกสารที่ทางเขาไปขึ้นทะเบียนกับเกษตรว่าเขาขึ้นทะเบียนเนี่ย ทำนาทั้งหมดกี่ไร่นะครับมีผลผลิตทั้งหมดกี่เกวียนในนี้จะระบุไว้นะครับ
คุณป้าจำเนียนเป็นหนึ่งในเกษตรกรของจังหวัดนครปฐมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รายที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย รายที่วันนี้ได้รับเงินแล้ว ซึ่งยังเหลือชาวนาอีกกว่า เก้าพัน คนที่กำลังจะได้รับเงินในวงเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งถือเป็นข่าวดีที่สุดที่ชาวนาทุกคนต่างรอคอย ค่าตอบแทนจากหยาดเหงื่อแรงงานของกระดูกสันหลังของชาติที่ต้องทำงานหนักมาตลอดทั้งปี ณัฐกรทองประหยัดถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน